เนาะ
สบายดีพี่น้องบ่สุขทุกคนเนาะสบายดี่ซีทุกท่านพี่น้องเอ้ย
เอ อ พอบ่าวสโลนี่ก็
เนาะมันนี้ก็เข้ามาหาครอบครัวบ่าวสโลเด้อ
ทางเฮานี่ก็อยากเจอโตนานแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้คือมีรถจอดเนาะนี่นะ
เจอโตเพิ่นก็หึงแล้วแหละ
สงสัยรถอัน
แต่ว่ามื้อนี้ก็ได้มีโอกาสได้เจอกันเนาะ
ไผบ่ฮู้ต้องถามบ่าวสโลกับพี่น้องเอ้ยเพราะว่า
ไปถามชีวิตความเป็นอยู่
มื้อนี้มาเจอเพิ่น
อ่าบ่าวสโล
เป็ดคือหลายแท้เนาะ เป็ดเจ้าของบ่หรือเป็ดคนอื่นเนาะนี่
เป็นจั่งใด ลำบากจั่งใด เมื่อยส่ำใดเมื่อยกว่าหมู่บ่หรือว่าพอ
อืม มาเจอบ่าวสวนอีกมาแต่ไสเนาะนี่
ตัดผมถึงแล้วบ่
ตัดผมใหม่เลยเอาสบายดี
สบายดี
เออดูดีกว่าเก่าเนาะตัดผมเลย
เออ ตัดผมก็คือคนแน่เฮ้ย
บ่าวลาวจำบ่ได้อีก
จำบ่ได้แล้วเลี้ยวเข้ามา
ดูดีกว่าเก่า เอาแม่นบ่บ่าวสโลนะ
อืม
บ่บ่แม่นบ่
นั่งอะไรก็ได้
ขี่หยังอันนี้ขี่หมูบ่หรือขี่คน
ขี่งัว
ขี่งัวนะ
รถไพ่นี่นะ
รถน้องมาแต่น้องเบงแล้ว
เออก็เรียกว่ารถเจ้า
บ่แล้วหาบ่มี
บ่แม่นบ่
บ่แม่น
เงินมาเจอพอลุงหามาหยังก็พอลุงหานะ
พอลงหา
อ่ะสบายดี
มา
มันยังบ่ฮอดเลยมั้ง
สิมาเพื่อนไอ้พอนี่
เออมาหาอีพ่อบ่
โอ้ย
อ่ะสบายดีบ่าวสวน
มาเวียกบ่
อ่ะสบายดีเอ้ยไล่ผู้ใหญ่ใจดีกับเปาเล่าพาเพิ่นสบายด
อ๋อสีบายดีฮู้จักกันอยู่บ่นี่
โดยโดย
เออโดยรู้จักกันอยู่
เออฮู้จักกันเนาะเอาคือฮู้จักกันบ้านเดียวกันซะบ่
บ้านเดียวกันเฮาก็ออกมาแต่ผีไปอยู่พุ่น
บ้านเดียวกันเด้
อ๋อไปอยู่ ย้ายออกไปอยู่บ้านน้อยเนาะ
ฮู้จักกันเนาะ
บ้านน้อยหรือบ้านนะหรือบ้านใหญ่
เออ
อันนั้นอันนั้นบ้านน้อยอันนี้บ้านยายบ้านเก่าแก่
เออบ้านเก่าแก่
บ่ได้เห็นกันแต่เฮิงเนาะ
โดย เอา
เอ้าเป็นหยังคอน่ะคอเป็นอิหยัง
เฮากับ เอออันนี้ฮะ
ไม่ใช่ผูกคอนะบ่
ใช่
กำลังว่า
ของดีเรา
กำลังว่าคือใส่สร้อยคอเส้นใหญ่แท้ซั่นดอก
<laughs> บ่ ผูก
ของดีบ่
ผูก
ของกัน
ผูกกันพญาพะเยานี่แหละ
อืมมีพยาธินำบ่เดี๋ยวนี้
ก็ ก็บ่ได้มีหยังหั้นล่ะผูกไว้
หากกันไว้เนาะ
โดยกันไว้
เออดีแหละกันดีกว่าแก้เขาว่าแม่นแหละ
อันนี้ก็เฮาก็บอกผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเนี่ยบ่าวลาวพาเพิ่น
บอกหยัง
ขอโทษขออภัยกับเอ่ยไลผู้ใหญ่ใจดีเฮาบ่าวส่วนในดาวรถเอามาขายตลาดน้อย ยังบ่ทันได้ไปยังบ่ทันได้มีเงินไปขายตลาด
อืม
อืม
หาก็ได้เงิน พันหนึ่งผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นซอยมาแต่ ทางไทยซอยใส่เบาน่ง
โอ
คือว่าเบาน่งมาเป็น
้
มาให้เบาสุวรรณพันหนึ่งผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นลุงคูณ
เอ้า
ว่านนี่
คือมีเงินไปดาวน์โหลด
ดาวรถหาเงินเบาส่วนไปรับจ้าง
อืมดาวมือหนึ่งแล้วบ่หรือมือสองโหลดน่ะ
และ มือมือหนึ่งโหลด
อืม
วันนี้กับเบาส่วนกะ
จากจากลาดอันนะ
กะเดือนล้านหา
ผ่อนเดือนละล้านหา
โดย
อ๋อ
เดือนละล้านหา เบาส่วนก็สิไปหาแบบ
เออเออเออ
สิแดนตลาดน้อย
โดย
โอ
อันนี้ก็ขอโทษขออภัยบ่าวเด้อบ่าวเด้อเฮาก็มา
้
บ่บ่บ่เป็นหยัง
กระเทินว่าเห็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็อยู่ในนี้เฮาก็
แม่นเป็น
เฮาก็แว
ก็ต้องทักทายกันธรรมดาเนาะ
กับคนรู้จัก
โดย
คนรู้จักกันหั้นน่ะ
กัน
คนเคยแบบ
กันเฮ็ดกันบทบททักทายอะไรมันสิ
พึ่งพาอาศัยกัน
โด
เพราะว่าโตบ่าวลาวนี่ก็เคยช่วยเหลือเพิ่น
อันสิว่าแนวนั้นเด้อนี่เด้อเบาเด้อ
โตบ่าวลาวนี่เคยช่วยเหลือทั้งบ่าวส่วนเพิ่นหั้นนะ
โดยเพิ่นเลยแหละมาเอาเมียบ่ส่วนนี่
บ่าวส่วนก็มีมารยาทได้เห็นเพิ่นก็ยังเข้ามาทักมาทายหั้นนะคือบางคนนี่โหสิเหยียบมันหัวไปพุ่นได้เบ้อเทะเลอะเทะเลอะใส่ บางคนได้
โดย
อ่าโอเคเดี๋ยวว่างๆสิเข้าไปหาเด้อ
โดยโดย
เดี๋ยวสิเข้า
บ่ส่วนผมได้เงินพันหนึ่งมื้ออื่นบ่ส่วนสิได้ไปตลาดน้อยและมื้ออื่น
โอ้ได้ทุนบ่
อืม
โดยบางเทื่อก็
<laughs>
ทุนตลาดน้อยพันหนึ่งก็ซื้อกระตาเนี่ยยังเหลือ สี่แสนป้ายสิได้บางเทื่อก็สิได้กำไรแต่ห้าสิบพันได้แต่น้ำมันนะมื้ออื่นสิบ่ได้เงินเก็บ
โอ้ โอ้แสดงว่า แสดงว่ายังบ่ได้ไปจักเทื่อแม่นบ่สิเริ่มลงมือมื้ออื่น
โดย โดย
อ๋อเอาๆๆ
ไปดาวมาจากมืออะไรนี่
ดาวมาสามมื้อนี่
อืมดาวมาสามมือ
อ่าดีแหละดีแหละรู้จักแบบว่าทำมาหากินเนาะมีช่องทางแล้วก็ขอให้ เฮงๆรวยๆเนาะซื้อได้ขายหมานขายดิบขายดี
ขายดิบขายดี
โดย
เด้อให้ขายดิบขายดีอ่า
อันนี้ก็เห็นผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นมาแล้วไปพ้อเพิ่นแล้วก็แว่ เฮาก็เพิ่นแล้วแหละเก็บไว้ชีวิตเฮานี่บ่าวเอ้ยนี่
แม่น <coughs>
เพิ่นแล้วแหละเก็บไว้ชีวิตเฮาแตะกี้ฮะ
เข้าใจบ่บ่าวสโล
บ่าวสโลนี่เฮาเฮาเพิ่นแล้วแหละเก็บไว้
บ่าวสโลน่ะฟังอยู่ได ฟังอยู่
ฟังแต่บ่เว้า
ฟังไว้
ฟังบ่เว้า
เพื่อนเฮาก็อยู่พุ่นแล้วนี่คือว่าผู้ใหญ่ใจดีเฮือนพ่อเฮือนพ่อเฮือนแม่ อยู่พุ่น
อืมอืมๆ เห็นแล้วเห็นแล้ว เออๆอ่าโอเค
อ่าโดย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่างๆสิเข้าไปหาเด้อ
โดยเอา
อ่าเอาโดยโดย
หากสิบ่เจอได้เนาะ
ขอบพระคุณหลาย
อ่าสบายดีโชคดี
หากหากสิบ่ค่อยเจอเลย
ๆโดยเอาขอบพระคุณหลายๆบ่าวลาวพา
เพราะว่า
โดยโดย
เพลินกับผู้ใหญ่ใจดีเอ่ยไล่
บ่
โดยโดย
อ่ะหาอยู่ดีมีแห้งสุขภาพเข้มแข็งมันยืนมันยืน
บ่ โดย อ่าเอาเซ็นกัน
ผัวมีอันผัวภรรยาเพิ่นเด้ออยู่ดีมีแห้งสาธุ
เนาะ อ่าเซ็นกันเซ็นกัน
สาธุ
บ่เจอก็สิเจอลูกเจอเมียหั้นแหละเนาะ
อ่าหากสิเจอลูกเมียแหละแต่ว่าแต่ว่าเพิ่นน่ะสิบ่ค่อยเจอกันดอก
อืมแม่น ฮ้วย
บ่าวลาวมาซอยมาซอยขาหน่อยนี่เด้อพันหนึ่งเด้อมื้อหน้าเด้อพอได้นะ
เพราะว่า
<laughs> มาซอยขาหน่อยบ่าวสวนนี่เด้อโดย
<laughs> พอได้ทุนบ่ พอได้ทุน
มื้อหน้าเด้อ
บ่แน่ได้เหรอมีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น
อ่ะโดยอ่ะอ่ะอัน
ช่วย
อ้าว
นี้เฮาไปก่อนเด้อ
เข้ามาเนาะ
โดยโดยอ้าวสบายดีอ้าวสบายดี
ผู้ใหญ่ใจดีเบิดซอง เอาอยู่ดีมีแฮง
อ้าว ถ้ามีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นไปอุดหนุนเนาะบ่แน่ได้เฮ้ย ผู้ใหญ่ใจดีนะเพิ่นไปอุดหนุนนั่น บ่าวส่วนลุงหาพี่น้องเอ้ย
ดาวน์โหลด
ดาวน์โหลด สิไปแล่นตลาดน้อย
ผ่อนเดือนละล้านเท่าใดก็ ลืมเลย
เดือนละล้านห้า
เดือนละล้านห้า ห่วยคันไว้ขายของบ่ได้นี่แย่เลย
แม่น
<laughs> มันบ่เป็นน้อยนะล้าน
บ่าวสโล ลองเบิ่งบ่
ลองนะ
เอาเดือนละล้านห้าบ่อยากลองบ่แล่นตลาดน้อย
บ่อยากลองบ่
อยากเล่นแล้วมันมีรถมันยาก
ดาวน์โหลดออกมาเล่นตลาด
เด้รถคันนี้เด้บ่ไหวบ่
บ่ไหวแล้วนี่มันเก่าเลย
อย่ามันตายกลางทางบ่
ยามมันตายตามทางนะนะ
อื ม <coughs>
เป็นได้แล้วเราบ่นานะ
แล้วแล้ว
อืม
อันน่ะบ่รถเพิ่นคันน่ะบ่
อืม รถของจีนบ่หรือไทย
รอดอยู่บ่
รถจีน
จีนบ่น่ะ
รถจีน
โดย
เออ
บ่แม่นมาเลยบ่
สิมาเลแหละส่วนมากเขาก็ว่ามาเลมาเลมาเลจีนหั้นแหละ ส่วนมากก็ดิมันสิเปลี่ยนจากว่ารถจีนเนี่ยนะสิแบบ ไปอ้างว่าเป็นมาเล
อืม
ที่จริงรถจีน ไปผลิตอยู่มาเลเนี่ยนี่นะประมาณนั้นแหละ
งามอยู่บ่เขาหน้าแซงกัน
งามธรรมดาแล้วเขา
ใส่พุยอยู่บ่
ใส่อยู่สอบหนึ่ง
อ่าใส่สอบหนึ่ง
ไปเฮ็ดอยู่ไสก่อนหน้าน่ะ
ไก่ตัวอยู่
ใส่เต็มอยู่
นองลำจันทน์
ทางรถไปฮอดอยู่บ่รถใหญ่ไปได้บ่
อ้าวได้แล้วเป็นยังบ่ได้
F เอฟ ซี ว่าอยากให้ไปถ่ายเบิ่งแน่วะ
ได้อยู่ดอก
เขาไปบ่
เฮิงว่าได้สิไปนอนอยู่นาแซงน่ะ
ไปนอนนะไปมา
แล้วเลย
มันเร็วเลย
อืม ไปจอบซื่อๆ
จอบซื้อเอาน้ำซื้อนะ
โอ้ไปจอบเอาน้ำแล้วก็มา
โดย
คือเดี๋ยวนี้บ่ได้ไปนอนแล้วเนาะ
ไม่ได้ไปนอน
ไปนอนแต่ช่วงดำบ่
โดย
เออ บาดเกี่ยวพู้นแหล้วจังสิได้ไปนอนอีกเนาะ
โดย
ก็
หน้าจังให้กว่าหน้าแซง
ประมาณสิบให้
สิบให้ ดำก็จะค้นบัด
หลายคนแล้ว หลาน น้องลุง
ร้านทางนาผู้บอก
โดย
ก็บ่ได้เห็นคือเก่าแล้วคันว่าแน่น่ะ บ่ได้เห็นดอกบอนบ่าวสโลเพิ่นไปเฮ็ดนาเฮ็ดไร่เฮ็ดนา เพราะว่าแล้วเวียกเลยเด้
เห็นกันอยากเห็น <laughs> เฮ้ยกันอยากไปเบิก
เห็นอยากไปเบิ่งก็อยากถ่ายคลิปก็เห็นแล้ว
ก็ไปนัดกันติล่ะมื้อใด
เอาเมื่อได้เจ้าสิไปนะ
มื้ออื่นนี่แหละข้อยสิไป
เอาไปแล้วแล้วอื่นก็ไป
อืม
ว่างบ่มื้ออื่น
ว่างแล้ว
เอฟ ซี ก็อยากเห็นได้บ่บ่อนนั้นบ่าวสโลไปเฮ็ดเวียกหั้นนะว่ามันทุกข์มันยากจั่งใด
อืม
เมื่อยอยู่บ่ ผู้เดียวนี่แล่นหน้าแล่นหลังอยู่
เอาธรรมดาแล้วเมื่อยแล้วว่าว
เป็นเสาหลักครอบครัวเนาะ
โดย
เออกุ้มน้องกุ้มหลานนั่นนี่ เฮ็ดไร่เฮ็ดนา
เลี้ยงหลานเลี้ยงเลี้ยงหลานเลี้ยงลูกเอ้ยเลี้ยงน้องเนาะ
ตลอดแล้งตลอดฝน รถคันนี้น่ะน้องให้เลยซั่นบ่หรือแนวใด
บ่ได้ให้ได้คอยเคลียร์มือแล้วให้ขี่ซื่อๆแล้ว
เขาให้ขี่ซื่อๆน้ำมันนี่เขาให้เติมเองบ่หรือเขาเติมให้
เขาเติมให้เลยคอยมามีเงินเลย
เอ อ
ใครอยู่น้องยังเติมให้เนาะ
อันนี้น้องสาวน้องเคยเนาะ
โดย
เขามีรถจักคัน
คันเดียวนั่นแล้วเราก็
อ้าว
ก็รถคันนี้ได้สิว่าขับไปหานางลอยที่ว่าติดขายหน่อไม้
อาแม่นซะบ่
อ้าว
นึกว่าเขามีอีกคันหนึ่งต่างหากบ่แม่นนะ
บ่แม่นนะนั่น
คันนี้แหละที่มาขับอยู่ประจำ
คันนั้นนี่แหละ
อืม
จำสีมันน่ะ
บักป้องนี่สบายดีป่าลุงแหละ
สบายดี
ห่วยมานั่งหันหลังกิน
โอ้ปะไหน ตัวปะไหนโนรเตตสังกัดกันเลย
เมื่อนี้คือได้อยู่เฮือน
เอาบอก
เอ้า
มาปอง
ฟังความบ่นี่
มันมานำลุงเด้
นี่สบไปไปนำสบ
โดย
หากไปนำ
หากไป
ดำนาแล้วแล้วจังไป
แล้วแล้วดำนาแล้วจังไป คือว่าไปดำนาน้ำ
เราบ่ไปนะคอยจะเอาซองเถือแล้วเราบ่ไป
โอ้จะมาเอาสองเถื่อแล้ว
อืม
โดย
เป็นได้จังบ่ไปปอง
บ่ไปเราว่ามันเมื่อยเฮ็ดเวียกบ่ได้มันน้อยมันว่า
มันแดดบ่หรือแนวใด
มาจากน้ำมันแล้วมันเมื่อยเฮ็ดเวียกบ่ได้
เด็กน้อยเนาะ
โดย
แนวแนวใดกับเด็กน้อย ถ้ามันบ่สู้นี่ก็แล้วแล้วแหละ คือเห็นนั่น ว่าใน อาสาพรวิไลไปเอาแหสิไปตึกอยู่ไสน่ะ
ตึกอยู่หน้าหมดแล้ว
หรือเจ้ากระสองหน้าบ่นั่นนะ
โดย
หน้าสายบอนเขาอันน้องแดงน้องกึกไว้พุ
อืม
โดย
ไปตึกในไสในนาน่ะ
เอาอยู่นองสระเอาอยู่เถียงอันนี้มีแหละ
เอามันมีหวยเลย
มีน้องไผอะน่ะ
น้องคอยมันเนี่ย
เออมีปลาบ่ในหนองน่ะ
มีแล้วปลาขอปลาดุกมันขึ้นเองนะ
อ๋อ สรุปมื้อนี้คือมานอนอยู่นี่เนาะ
โดย
ยังบ่ได้เมื่อบ่
บ่
มื้อใดสิเมื่อน้องเบน
คือมื้ออื่นมาแล้วจังได้ไป
อื
อย่าออกถามกับพุ่นอีกนะก็
ม อืมอืม บ่เห็นเนาะพวกนั้นใส่บ่อยู่
บ่อยู่บ่
สิไปตึกปลาว่าซั่น
ว่า
<coughs> ก็คือบ่าวสะโลนี่ก็มีแบบ อ่าผู้ใหญ่ใจดีหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะมีน้ำจิตน้ำใจ อ่า ตอน มื้อนั้นแหละที่ว่าฝากเงินมาให้
น้องแดง
น้องแดง
แต่ว่าบ่าวสโลบ่อยู่
บ่าวสะโลบ่อยู่
ก็เลยยังบ่ได้ให้เนาะ
ให้แต่น้องแดงมื้อนั้นน่ะเลยบ่ได้ให้บ่าวสะโล
เบิดแล้วบ่น้ำหนองเจ้า
มันหมดแล้วมันซื้อส่งแล้วมันว่า
ถามอยู่บ่ โอ้ไปซื้อส่งแล้ว
ซื้อเฮิงอะไร
สองสามมื้อแล้วแล้วมันซื้อ
สองสามมื้อ
เออ
แสดงว่าสองมื้อขึ้นหลังเลยแหละเขาบ่ได้มา
เออ ซื้อส่งไปแล้ว
เออ
ไปซื้อใช่นะ
อยู่เมืองซอน
อืมไปพาไป
อ่ะไปพาไป
นี่เด้มิกนะ
เออ
เออ เขาคือมีรถ
เราย่างเอา
ว้าวไป
มันย่างเอาได้มันมีรถได้ควายก็มา
ย่างลัดไปทางใดเดี๋ยวนี้
นี่เด้รัดอันนี้
เขา เขาเขาแน่นอนเลย
คือจิโหดแท้พากันย่างไปเมืองชนผู้ติ
ย่างแล้วถ้ามึงลำบากนี่บ่เชื่อ
แม่นซะบ่
ไกลๆเขา
เออ
มันบ่ได้ไกลแห่งอยู่นานี่ไกล
จะลัดไปดิเขาจะ เขาจะบ่โค้งไปเนาะ
เลย
แบบมีทางลัด
<laughs>
เอ
เออ
อ
มีทางลัดเลยเนาะ
มีทางลัดลัดป่านี่เด้มันซื้อไปพุ่นแล้ว
อืม
อ่
อืม
ไปแต่เช้าๆมันก็ฮอดแล้ว
า
สมัยเฮาเลยแต่ยังน้อยพุ่นเลยนี่เนาะ
มันบ่ได้ไกลปานใด
พากันย่างไปเมืองชน
เราย่าง
อืม
เขาจะเลาะซื้อมะขาม
พ่อค้ามาค้ามนี่คือสิตำกันอยู่เนาะแถวนี้เนาะ
จะจำอะไร
จัก อันนั้นก็แม่นมาค้ามเอื้อนบ่นะก็ดิ
มือแล้วเนาะ อ่ะ
จักแล้วแม่นแล้ว
ยิ้มเขียวแหง
อ่าเดี๋ยวสิเอาเงินให้เพิ่นเนาะอันนี้คือ แม่ฮัก ทางน้องแดงเพิ่น
ออกนอกกันเลย
อืม
จะเอานอกกันเลยเสียงดังเลย
แม่ฮักทางน้องแดง
มันชนไม่ตัดยังยังได้บ่
ฝากเงินมาแบบว่าให้กำลังใจเนาะ อ่าบ่าวสโลแล้วก็น้องแดงตอนนั้นว่าให้คนละห้าร้อยอ่า และ
ที่เรียกว่าสิซื้อแบะนั่นบ่
แม่นที่แรกก็ ว่าสิซื้อแบะหักจังได๋นะดอกแบะก็ดิเพิ่นว่าสิซื้อแบะให้น้องแดงเด้
โดย
หักจังได๋ครับเพราะว่าเขาอยากได้รถไถบาดนี้
ถามเราดู ถามเราดู
แบะน่ะบ่อยากได้น้องแดงก็
เราจะได้รถหรือเปล่า
อยากได้รถไถ รถไถมันบัดแพงบาดนี่ รถไถบักคันละ
ถามเราดูเราหูอยู่บ่ค่ารถค่าค่ารถไถ
สามหมื่นเก้า สามหมื่นเก้าสี่หมื่นเอ็ดพู้น
ค่าค่ารถไถ
บาดนี้เราอยากให้อาแบะไปเลี้ยงก่อนให้มันออกแม่แพร่ลูกก่อน
โดย
อืมพอได้
ปีหนึ่งมันก็ได้แล้วบ่แม่นมันได้สามเถื่อผู้บ่แบะนะ
พอได้อ่าขายไว้ อ่า
โอ้ย
ซื้อนั่นซื้อนี่เวลาจำเป็นหั้นนะ
เวลาจำเป็นนี่พ่ออันนั่นได้ได้
คือ
เบะเอาไว้ขายได้ได้
เอาง่ายๆซะเฮาแบบว่าเอาทุนไว้ก่อน เขาเรียกว่าต่อทุนไว้ก่อน
ต้นทุน
นั่นน่ะ คิดไว้ในได้บาสโล แต่โดยอย่างเดียว
ความคิดเจ้า
แนวนั้นก็ได้
สิเอาเงินให้ก่อน
เจ้าให้มาถาม
สรุปนี่เข้ามานี่ฮู้อยู่บ่ว่าข่อย ให้มาหาข่อย บ่
จากแล้วเรา
ว่าข่อยอยากเจอโตนี่มีคนบอกอยู่ น้องสาวน่ะบอกอยู่บ่
มีอยู่น้องน้องสาวนี่บอก
บอกอยู่บ่
โดย
เออที่แล้วให้โทรหาผู้ใดโทรตามโทรหาผู้ใด หากบ่มี
เจ้าก็เอาเบอร์ไว้ติ
บ่มีเบอร์
เอาเบอร์ไว้ เพื่อว่าจะได้โทรหาง่าย
มีบ่เบอร์โทรน่ะ
อีเดอร์เบอร์เบอร์ใหม่หรือเปล่า จดเอาไว้โลดพอยังสั่งแบต
โทรศัพท์นะ
โดย
เครื่องใดนั่นตั้งโต๊ะนะบ่
ตั้งโต๊ะหันเลยมันตายเลย
เบอร์เก่าบ่หรือเบอร์ใหม่
เบอร์ใหม่ไปเปลี่ยนใหม่เลยจดเอาไว้ในนี้มียังไปสากเขา
อ๋อ
บ่แม่นอยู่กันกันคือนะบ่เพื่อนใหม่บ่เพื่อนน้องสาวเจ้าบ่
อยู่เพื่อนเขา พอแล้วเบอร์ทางห้างแล้วนั่นนะ
เฮ็ดมาเบอร์โทรฮะ
อืม
จะจดเอาไว้จะหน่อยค่อยเอาเมื่อไร
จดเบอร์ไปเบอร์ข่อยนะ
เบอร์เจ้านะ
เจ้าก็บ่มีติ
มีสากแบตเอาไว้อยู่เพื่อนเขาเลย
บักกึกับบักแดงไปนา จะกินหยังอยู่หยังนะ
คันมาเฮามาซะก็สิบ่เจอคือกัน
อืม นี่ก็สิไปคือกัน
อืมสิไปคือกันถ้าเอาแฮซื่อๆ
เอา
สบายดีอยู่ดีมีแหงเด้อใจละลาย
ขอบใจเด้อ เออ
สบายดีเรา
สบายดีขอบใจเด้อ
เราลืมแล้วไปจ้ะ
<laughs> แล้วหึงเลย
เจ้าไปเห็นหยังเงินนี่
ฮะ
สิถาม
บ่ได้เห็นหยังเอาไว้ใช้น้ำมันรถนั่นแหละ
เขาจะใส่น้ำมันรถ
โดย
แต่บ่ได้ซื้ออยู่ซื้อกินบ่
ซื้อแล้วเถอะเมนูกินซื้อ
เอาอีกแล้วบาท ซื้ออยู่ซื้อกินแหน่แล้วเคยสิซื้อแต่น้ำมันเติมรถบ่ว่าดอก
ไว้แต่ ห่วย เที่ยวไปเที่ยวมาเด้เนาะ
เที่ยวไปเที่ยวมาเด้มันไกลเด้
ต้องใส่น้ำมันเด้
เพื่อรถล้างอีกยังเติบ
เติมนี่เท่าไรนี่ ไปกลับ
ประมาณห้าสิบ
ไปกลับหาชิปเนาะ
โดย
สองเถื่อไปก็แสนหนึ่งเลยดิ
บ่น้ำมันแถวนี้มันแบบแพงนะ
แพงนะน้ำมันเท่านี้ลิตรสหก
เขาขายใส่ขวดแล้ววะ
โดย
เราต้องไปเวลาเราไปแล้วเราไปเติมอยู่ปั๊ม มันจะคิดได้หลายเนี่ย กัดคือบ่ายเนาะเติมหลายบ่มีเงินเนาะ
ไปทางใดไปนาแซงนี่
ไปอยู่ทางมันถวดนี่ดิ
เขาบ้านทวด
โดย
อื
อ่า
มฮึ
และออกใส่บ้าน
บัตรถวดแล้วค่อย
ลำจันเลยนั่น
หนองลำจัน บ่ได้ไปฮอดแถวดงลิงบ่ได้ขวมครัวเซอยู่
บ่ได้ความดอก
โอ้ก็แสดงว่าบ่ได้ขวมครัวเซไปทางดงลิงเนาะ
โดย
อยู่
อยู่แถวโรงเรียนบ่
แม่นั่นแหละ
อยู่อยู่ภาคครัวเซมาทางบ้านนั้น อ่าซ้ำเก็ตซ้ำเก็ตนั่นแม่นบ่หนองลำจันทางนี้
แม่ ทางนี้แหละ
บ่อนเฮ็ดนาแซงนี่ขึ้นกับบ้านหนองลำจันเลยแม่นบ่
โดย
อ๋อ
มันมันติดทางบ่
มันไม่ได้ติดกับทางมันไกลทางน้อยนึง
หากแต่ว่ามันมีทางเขาเนาะ
แม่
ใกล้บ้านหนองลำจันอยู่บ่
โดยไกลเต้
ไกลกันยังวะ
คืออ่ะมันใกล้ทางดำอยู่บ่คือเราไปฮอดทางดำน่ะเลี้ยวเห็นเลยบ่หน้าบ่อนเฮ็ด
เหลียวเห็น ไกลทางดำหน่อยหนึ่ง
อืม เลี้ยวเห็นเนาะ
โดย
หน้าไผอยู่หันเนาะ
มาเขาแล้วขอเห็ดน้ำเขา
หน้า เออก็เรียกว่าหน้าเอื้อยเจ้าหน้าหน้า
หมอ
หน้าอยู่หั่น
น้อง
มาพี่น้อง
น่ะไปเฮ็ดกูปีแม่นบ่
หาไปเฮ็ดอันนี้แหละ
อ๋อเฮาก็ไปเฮ็ดปีแรก
โดย
คิดว่า
น้ำนี่เขาขึ้นมาแต่ไสน้ำ
น้ำใส่แล้วโดดเอาขึ้น เขาได้เอาขึ้นนะ
น้ำเซตัวนี้บ่หรือว่าน้ำมัน
น้ำเซดงลิงนี่เด้
ซุย
โอ
อีบ่ซุย้บ่
เพราะว่า
บ่นะน้ำทะเลคือ
เพราะว่าอยู่หนองลำจันมันสิมีแบบบักบ่อนหนึ่งเด้
แม่น
ทางออกไปทางนั้นเด้ บักใหญ่ๆน่ะบ่ได้เฮ็ดน้ำตัวนั้นแม่นบ่
แม่นอยู่ดอก น้ำเท่านั้นแล้วเห็น
อ๋อ
เขาเก็บเงินนะ
บักหรือว่าอ่างเก็บน้ำตัวนั้นน่ะ
ตัวใดซุยนะ
บ่ทางนั้น ทางออกไปทางนั้นเด้ ออกไปขึ้นไปบ้านหนองลำจันที่ออกไปใส่ บ้านลักเล็กที่ออกไปทางดงเห็นตัวนั้นเด้
อืม
แม่นอยู่ดอก
เจ้าเห็นแล้วว่าน้ำเนาะหนองใหญ่ๆตัวนั้นน่ะ
เห็น
เอออะไรมันเป็น
น้ำ น้ำเพลงอะนะ
เออมันเป็นค่ายเขื่อนเขื่อนนั่นแหละอ่างเก็บน้ำนั่นนี่
โดย
บ่ได้เฮ็ดตัวนั้นแม่นบ่น้ำน่ะ
โดย
คันว่าเฮ็ดน้ำเซ
เฮ็ดน้ำเซดัน
เซดงลิงนี่เขาเอิ้นเซจำพรนี่ล่ะวะก็เช่นเดียวนั่นแหละเซจำพรน่ะเซดงลิง
แม่นเนาะ
เสียเงินบ่
เสียเงินเด้อนะ
เวลาเข้าน้ำเนาะ
เวลาเข้าน้ำนานี่เสียเงินประมาณ
เออเขาบ่ได้มีคลองบ่
มีแล้วของเขาเฮ็ดของที่ดินนะ
เพราะว่าอันแบบนั้นเขาเลยนะ
แม่นเขาเทปูนเขาบ่ได้เทปูนนั่นน่ะ
มันมีคลองนะ โอ้
เว้าเรื่องแบะคือกัน แบะนี่ คือผู้ใหญ่ใจดีผู้ที่เพิ่นเมตตาน้องแดงนั่นแหละ เพิ่นฮักเพิ่นแพง อย่างกับลูกเพิ่นคนหนึ่ง เพิ่นอยากซื้อไว้ให้เป็น อ่าของขวัญน้องแดงอย่างประมาณนี้นะ เด้อแต่อ้ายน้องก็เบิ่งนำกันนั่นแหละ
โดย
บ่มีหยังมันก็ต้องจุนเจือกันนั่นแหละซุมเจ้า พอยังอยู่นำกันหั้นนะ
นี่ก็สิอยู่นำกันแล้วบ่มีบ่มีลูกมีเต้า
แต่ แต่ก็ยังบ่ฮู้พี่น้องเพราะว่ายังบ่ทันได้แบะนะก็จักแนวใด ต้องถามเพิ่น เอ่อผู้ใหญ่เพิ่นอีกทีหนึ่งก่อน
สิเอาในใด
แต่ว่าน้องแดงมื้อนะเพราะว่า
บ่เอา จะ
บ่เอาแล้วอยากได้รถไถเพราะว่า คันว่า น้องแดงอยากได้รถไถนี่ หนึ่งมา ให้มันพยายามอาบน้ำเด้อ
โดย
ซักเสื้อผ้า คันคือผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นบอกแนวใดแลเฮ็ดตามแนวนั้น คันอยากได้ คันเจ้าบ่เฮ็ด
เสื้อผ้าน่ะให้ซัก
บ่ได้ แต่เจ้ายังเฮ็ดโตคือเก่าขี้คร้านน้ำก็บ่อยากอาบมันบ่ได้ดอกว่าสิบ่มีผู้ซื้อให้ดอก
ต้องสะอาดแล้วจังให้สะอาด
อืม อย่าให้สะอาด
อันนี้แล้วบอกให้อาบน้ำสามสี่มื้อมายังเสือตัวเก่าอยู่น้ำก็บ่อาบบัด
น้ำก็มาอาบเฮาบอกแล้วเด้เช้านี้ก็คืนนี้ก็ยังบอกเลย
แม่น เจ้าเป็นอ้ายแล้วบอก
ให้อาบ คอยเลยบอกให้อาบ
ให้บอกแต่ว่า
แล้วยังบ่อาบอีกคอยคาเลยมัน
ฮะ
อ่า
ขนาดอ้ายบอกให้อาบยังบ่อาบ
ยังบ่อาบ
พวกนี้ต้องใช้มาตรการเด็ดขาด ใส่กฎทหาร
แม่น
หากหมอคือคือได้จะไปสะอาดให้
เพิ่นเด้โบยให้อาบให้
โบดอาบให้
เนาะ
ถามน้องแดงว่ามันอาบเองมัน
อาบอาบ
มันบ่อาบดอกเองมันมันอาบบ่เป็นดอกแต่เฮานั่นแหล้วอาบให้
อ่า
บ่เวลาเจ้าบ่อยู่หั่นใด
มันบ่จักดอก เวลาเฮาอยู่
เขาอาบสงสัยพาไปต้นน้ำห้วยค่ะบ่จัก
อาบให้
อืม
น้ำห้วยก็อาบได้
แบบว่ามันคือมันบ่ได้หุกเลยหยังนะ
บ่นะ
บางทีก็จัดบ่ได้อาบหลายกว่าไปเบิ่ง
มันบ่ได้อาบ
นั่นเด้
นี่เขาบอกมันให้มันเอามาให้
เฮ็ดหยังจะอยู่น้องเบนเดี๋ยวนี้นำน้องสาวน่ะ
โอ้เฮ็ดทานเลยอยู่หันก็ได้ไม่ได้อยู่ซื่อๆเฮ็ดทานเผาถ่านนะ
เฮ็ดถ่าน โอ้เผาถ่านขาย
ตัดถ่านขายพอได้ ซื้อโพย
ขวดเทื่อหนึ่งได้ยักซอบถ่านน่ะ
ประมาณได้ดอกประมาณ ร้อยซอบตั้งเทื่อสองเตา
โอ
โอ้
้
เตาละห้าสิบห้าสิบนะ
เฮ็ดลายเลยสะ
ปา
เตาใหญ่ได้
ด
เตาง่ายเติบนะ
ใหญ่เลยแบบนี้
อันนี้คือ พวกพ่อค้าเขาไปเอาฮอดที่เลยแม่นบ่
ไปขาย
ไปขายอีก
โดย
ไปขายมันสิได้ราคากว่าดี
แกสรุปไทยไปขายบ่
โดย
ก็สิได้อยู่คัน
ไผไปขายน้องเคยบ่หรือว่า
น้องเคยแล้วพร้อมไปกับเราแล้วไปขายอยู่น้องลำจันนี่
เออ ไปนำกันอีก
โดย
อืม
เออน้องเคยอยู่น้องลำจันทน์
บ่นอนอยู่น้องเบนพุ่น
นึกว่าน้อง
เทื่อหนึ่งนะแกไปได้ยักซอบ
ห้าสิบเป็นเธอเขาเราถือลอยสอบแล้วนะ
โอ้เอาไปร้อยเลย
เวทครับ โดย
เบิดบ่
เบิดอะไรทางใหญ่
แต่
ทาง
อ๋อ
บ่เห็นติรถไถก็ทั้งนั้นนะ
ยาวนะ
เบิด
เขาเห็ดแก่ท่า
ไปขายนี่
ได้ได้สอบเท่าใด
จัก มื้อจังเบิด จักชั่วโมงกะว่า
ประมาณถีบมันก็หมดแล้วแล
เอ้
ว
อ
ว่ามันไปส่งไหมค่ะอันนั้นมันนะบ่ในเมืองมั้ง
เขาเอาลายดิ แต่เธอเขาเอาลายเธอสิบสอบสาวสอบ
อืม ขาประจำแน่นี่เนาะ
โดย
อืมก็ดีแหละมีขาประจำเด้
ได้สอบเท่าได้ไปขายอยู่
สอบสาว
เอาไปส่งเองได้สอบเช้าเนาะ
โดย
เขามาเอาเขามาเอาทั้งที่ที่แปด
ธรรมดาแหละครับ อ่า
ไม่ได้ลื่นกันปานใดเลย
ปาดโธ่
ไม่ได้ลื่นในเรือเลย เอามาไหลค่ะในเมืองน้ำมันเขาอีก
แม่น
อืม คันมาคิดแล้วคันว่าได้จักสอบละสะสงเขาสามบอกว่าเออใช่ไหม
นี่ได้เอาบักปองนี่ไปแบกกระสอบถ่านนำ
บอกปองให้มาไปอยากไปมันนะมีทานนะ
ปองสอบได้แบกได้บ่กระสอบถ่าน
มันได้ดอกเบกกระสอบฮะ
เอาแบกกระสอบถ่านขายเด้
ได้ดอก
เออ
ได้
สมมุติ
พามันเลี้ยวไป โยกมันไป
สมมุติจ้างเด้สะลุงกับมันละบ่าวจ้างไปนำไปแบกกระสอบถ่านเที่ยวละห้าสิบพันห้าสิบพันนั่น
อืม ดีกว่าอยู่ซื่อๆก็
นี่ก็อยู่ซื่อๆได้เด้มื้อละห้าสิบไปขายถ่าน
บัตรเติมเงิน
เออ บัตรเติมเงิน
คือสิบ่อยากได้หยังนกอันนี้นะบัตรเติมเงินเด็กน้อยทำ
มาเติมเงินนั่นแล้ว
ฮะ มันจะบัตรเติมเงินไหนเติมโทรศัพท์
อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ มันก็ยืดก็ยาวเลย ก็สิได้จบคลิปไว้ส่ำนี้แหละ มีแต่ให้บ่าวสโลเพิ่น ขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อเพิ่นอยู่ประเทศฟินแลนด์ อยู่ประเทศฟินแลนด์ได
ประเทศฟินแลนด์บ่
แม่นเคยได้ยินอยู่บ่ประเทศฟินแลนด์
บ่ได้ยินได้เฮานะเฮาบ่ได้ไปไส
นี่แหละจำไว้เด้อประเทศฟินแลนด์ อ่าหนมือขึ้น ขอบคุณเพิ่นให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง
อ้าวขอบคุณดีๆมีแฮงเด้อเอาว่า ให้คิดไปไผคงไผจะให้ได้คงไผจะ
ไปหอดบาลาวเลย
โดยเอาบ่าวลาวเป็นสะพานบุญให้เนาะ
ให้มีอายุมันยืนเด้อ
อ่า
อืม
ให้ร่ำให้รวยไปใส่กันตลอดปลอดภัยเด้อนะ
อ่าผู้หลักผู้ใหญ่คือกัน
ต้องบอกเรานะผู้หลักผู้ใหญ่
อืม ว่านี่ ว่าในนี่เด้อ
ว่าไปได้
ขอบ
เราต้องสอนก่อน
ขอบบุญขอบคุณเด้อผู้ใหญ่ใจดีเด้อที่มีความเมตตาสงสารน้องแบบนี้นะว่าไปแบบนี้นะ
ผู้ใหญ่ใจดี
อ้าวขอบคุณขอบคุณเด้
ผู้ใหญ่ใจดี
อสงสารผู้ใหญ่ใจดี
ทางประเทศฟินแลนด์
น้องประเทศฟินแลนด์
ให้อยู่ดีมีแฮง
ให้ดีมีแฮง
อ่า
อายุมันยืนเด้อ
เออว่าไปส่ำนั้นแหละ
ให้ร่ำให้รวย
ให้ร่ำให้รวย ดีบ่ดีอาจสิได้รถไถนำเพิ่นก็มีได้แต่แบะเพิ่นก็ยังสิซื้อให้แหละ
เด็ดบุญบ่
อืมแล้วแต่บุญวาสนา
บุญวาสนา
อ่ะสบายดีบ่าวสะโล
อ้าวสบายดีอยู่ดีมีแรงเด้
เออสบายดีป๋องเออ
อ